นี่แหละครับก็เอิ่นว่าหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินของแท้ละครับนี่ครับเป็นยังสี่ละครับนี่ครับโอ้ยพี่น้องครับ นี่ฟ้าครับนี่ นี่ หลังหลังทั้งหลังนี่สู่ฟ้าครับสีฟ้าฟ้านะครับทั้งหน้านี่สู่ดินครับนี่โอ้ยคักแน่ครับ ไง สวัสดีครับ KCTV ครับคนทุนน้อยเฮ็ดเกษตรครับมื้อนี้ครับผมมาดำนาครับอันนี้มัดกาครับ ไปเบิ่งครับอันเฮาเฮาดำนาจังไดครับมื้อนี้ผมก็บ่ค่อยได้เฮ็ดหยังหรอกครับ ไปแต่ปลูกปลูกกกไม้แล้วก็มาสามเขาซุ่มมันนั่น ซุ่มมันบ่เต็มไหมครับ ไปครับไปซอยกันเฮ็ดครับพี่น้องครับ ไปมื้อนี้เฮามาดำนาเด้อครับเด้อไปครับไป นี่คือมัดกาครับมัดกาย่ามเฮาสีดำนี่ครับนี่ย่ามเฮาสีดำนี่เฮาก็ พี่ออกมาจังซี่ครับพี่ออกมาจังซี่เห็นบ่ เอามือนี่จับมาพี่มาจังซี่แล้วเฮาก็ดึงออกมานี่ครับมือเฮาก็จับออกมาทีละ สาม สี่ต้นครับนี่เฮาดึงออกมาครับแล้วเฮาก็เสียบลงไปเลยครับนี่จังซี่ครับ อันนี้ก็มีหมามาเป็นหมู่ครับเนี่ย <laughs> มีหมามาเป็นหมูแล้วครับเด้อนี่มันอันนี้ก็ซุ่มดำแล้วครับนี่ซุ่มสามแล้วนี่ครับ มันอันนั้นซุ่มพุ่นมันเกิดบ่แล้วครับซุ่มนี้มันบ่เกิดก็เลยมาสามครับ นี่มาสามหน้าได้เฮาครับ มื้อนี้ก็มาสามเลยครับเด้อมาสามเขา นี่เฮาก็มาสามเขาซุ่มนี้ครับนี่ ซุ่มมันบ่บ่เกิดครับ คือช่วงที่ฝนตกลงไอ้ช่วงที่ ที่ว่านเขาแล้วบัดนี้ ว่านเขาแล้วบัดนี้ฝนมันตกลงมา มันก็เลยบ่ค่อยเกิดครับ แต่ว่าหน้าผมนี่ผมเฮ็ดแบบแถวเด้อครับเด้อ ผมเฮ็ดแบบแถวเบิ่งครับ นี่ครับนี่สิเป็นแบบแถวงามเลยครับนี่ซุมมันเกิดแต่ว่าก็อันมันก็สิมีหญ้านี่จักหน่อยแต่ว่าบ่เป็นปัญหาครับหญ้ามันน้ำมานี่ หญ้าซุมนี้มันสิตายเขาสิเด้งขึ้นครับ นี่เขาผมเป็นแถวนะครับนี่แต่ว่ามีหญ้าจักหน่อยเท่านั้น นะครับนี่แม่งกับเบียร์บิน ไกลบ้างหั่นโอ้ยสบายครับ อันนี้ก็เป็นมองที่มัน มองที่มัน บ่เกิดครับก็เลยมาสามครับ สำหรับวิดีโอนี้ครับกะขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ KCTV ครับคนทุนหน่อยให้เกษตรครับฝากเพจซอยเพิ่นกันครับมันสิบ่แล้วครับโอ้ย ห่อนแห้งครับมื้อนี้